ด้านขวามือเป็นโปรแกรมแรกเป็นโปรแกรมย่างแบบประหยัด โปรแกรมที่2เป็นโปรแกรมอบบนอบล่างนะครับ โปรแกรมที่3นี้เป็นย่าง โปรแกรมย่าง โปรแกรมที่4เป็นอบบนอบล่าง แล้วก็มีพัดลมช่วยกระจายความร้อน แล้วก็โปรแกรมที่5ก็คือโปรแกรมย่างแล้วก็มีพัดลม โปรแกรมที่6ก็คือเป็น อบช่วงกลาง ก็คือมีฮีเตอร์ตรงกลาง แล้วก็มีพัดลม นะครับ โปรแกรมที่7เป็นโปรแกรมอบบนอบล่างฮีเตอร์กลางแล้วก็พัดลม ส่วนโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมละลายน้ำแข็ง โทษทีฮะ เป็นโปรแกรมล้าง เครื่อง นะครับ วิธีการใช้งานก็คือบิดตามที่โปรแกรมสมมุติว่าเราต้องการจะอบไก่แล้วก็บิดโปรแกรม แล้วก็ทิ้งไว้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเครื่องก็จะต่อทำงาน แล้วก็ปุ่มซ้ายมือเป็นปุ่มบวกลบอุณหภูมิ บวกลบอุณหภูมิ นะครับต้องการ
เอามาวางข้าว
อุณหภูมิที่เราต้องการแค่นั้น
อย่างเครื่องวาง
นะ แล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิได้แล้วเนี่ย ตัวนี้จะหยุดกระพริบ ก็คือ 120 องศาปุ๊บ ถ้าได้ปุ๊บ ตัวนี้จะหยุดกระพริบ แค่นั้นเองครับผม ไม่มีอะไรส่วนก็แล้วก็ปิด ตัดนะครับ ส่วนมาทางนี้นิดนึง ทางนี้จะเป็นโปรแกรมตั้งเตือนนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์เป็นกระดิ่ง เราใส่เวลาไป เดี๋ยวนะ เราต้องปิดโปรแกรมก่อน เราใส่เวลา 1 นาที แล้วก็ปล่อย พอครบ 1 นาที ปุ๊บ จะมีการเตือนดังติ๊ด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 ขึ้นมานะครับ รอดูแป๊บนึง รอไหมฮะ1 นาที หรือว่าข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนข้ามไปแล้วโอเค
ข้ามไปเลยครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ ต้องปิดโปรแกรมก่อน เปิดโปรแกรมก่อนนะ เดี๋ยวผมลองไป โปรแกรมนี้ถ้าขึ้นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยฮะ กดตัวนี้2 ครั้ง ถ้าขึ้นสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ก็คือ เดี๋ยวไปละ อันนี้ตั้งอบล่วงหน้านะครับ เราต้องการจะอบกี่นาที สมมุติว่าต้องการจะอบ 5 นาที นะครับ ปุ๊บกดอีกทีนึงให้เสร็จตอนกี่โมง ให้เสร็จตอนกี่โมงตอนนี้ สมมุติว่าให้เสร็จตอน 19 ก็คือทุ่มหนึ่งเดี๋ยวอันนี้เป็นอุณหภูมินะ เดี๋ยวนะ อันนี้ให้เสร็จตอน19ใช่ไหม19 00 00คือเครื่องจะทำการอบ แล้วก็จะอบเสร็จภายในเวลาที่ 19 นาฬิกา ก็คือตั้งโปรแกรมอบล่วงหน้าครับผมแค่นี้เอง จบ